สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์มิกซ์นะฮะวันนี้จะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์บะหมี่ครับอยากรู้ไหมฮะว่าบะหมี่มาจากไหนบางคนก็อาจจะนึกว่าบะหมี่มาจากจีนบางคนก็อาจจะนึกถึงว่าเส้นบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยนะฮะหรือว่าที่เป็นพวกแป้งเส้นๆเนี่ยนะฮะมาจากอิตาลีหรือบางทีชื่อของมาโคโปโลนะฮะก็อาจจะโผล่ขึ้นมาในความคิดของเราแต่ท่านผู้ชมทุกฟังครับท่านทราบไหมครับว่าเรื่องนั้นอาจไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ครับวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับชวนออกเดินทางไปย้อนเวลาไปกว่า สี่พัน ปีเพื่อค้นหาว่าเส้นที่เรากินกันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนแล้วก็มีความน่าทึ่งกว่าที่เราคิดมากแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วเรื่องเล่าที่ว่ามาโคโปโลนั้นนำเส้นบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะจากจีนเนี่ยไปที่อิตาลีจริงๆแล้วเป็นเรื่องแต่งครับตำนานนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าสองแปด โดยนิตยสารนะฮะนิตยสารฉบับหนึ่งกันแล้วกันนะครับเพื่อต้องการสร้าง story ให้พาสต้านั้นน่ากินแล้วก็ขายดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องนี้ถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจนกระทั่งเรื่องเล่ากลายเป็นความจริงในภาพยนตร์ในตำราแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับบะหมี่และพาสต้าไม่ได้มีจุดกำเนิดจุดเดียวครับจริงๆแล้วมันคือผลลัพธ์ของความหิวบวกภูมิปัญญาบวกวัตถุดิบท้องถิ่นครับที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันในหลายอารยธรรมเลยทีเดียวครับหลักฐานบะหมี่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะไม่ได้อยู่ที่พระราชวังไม่ได้อยู่ที่เมืองหลวงแต่ว่ามันอยู่บนที่ราบสูงทิเบตครับเมื่อราว สี่พัน ปีก่อนครับชนเผ่ากึ่งเร่ร่อนในวัฒนธรรมทิจาใช้พืชทนแล้งที่ชื่อว่า millet นะบดเป็นแป้งทำเป็น dough แล้วก็ตัดเป็นเส้นยาวๆนะครับราวๆสิบเซนติเมตรในปีคริสต์ศักราช สองพันสอง ครับนักโบราณคดีพบชามใบหนึ่งคว่ำอยู่ใต้ดินข้างในนั้นคือบะหมี่ครับที่ถูกจารึกไว้จากแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเหมือนมีใครบางคนเพิ่งวางชามนี้เมื่อไม่กี่วันมานี้นะในจีนครับบะหมี่ไม่ใช่อาหารแต่บะหมี่คือทักษะคือ skill ครับเพราะว่าจะต้องใช้ความสามารถนะฮะอันนี้คือแนวแนวความคิดของจีนนะครับย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ฮั่นครับบะหมี่ที่มีชื่อว่าทังปิ่งนะฮะแปลตรงตัวว่าขนมปังต้มนะครับเพราะในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้รีดเป็นเส้นแต่เด็ดแป้งเป็นชิ้นๆลงในหม้อนะครับต่อมาเมื่อทหารทางภาคเหนือครับเดินทัพลงใต้นะฮะแล้วหาแป้งสาลีไม่ได้พวกเขาก็ใช้ข้าวแทนและนั่นก็คือการเกิดขึ้นของเส้นข้าวต้นกำเนิดของก๋วยเตี๋ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาคเลยทีเดียวครับขณะที่จีนนะฮะดึงเส้นฝั่งตะวันตกก็รีดแป้งนะกรีกโบราณมีเลกานอนนะครับโรมันเรียกมันว่าลากานัม ซิเซโรและฮอเรสบันทึกไว้ว่าพวกเขาชอบกินเส้นในซุปแต่ตัวเปลี่ยนเกมจริงๆฮะ game changer จริงๆคือพ่อค้าชาวอาหรับครับพวกเขาคิดค้นพาสต้าแห้งเพื่อใช้พกพาไปในทะเลทรายได้นะครับแล้วก็นำแป้งดูรัมเข้าสู่ซิซิลีวัตถุดิบหลักของพาสต้าอิตาลีตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมทุกฟังครับบะหมี่ไม่ใช่แค่อาหารนะฮะแต่ว่ามันคือสัญลักษณ์จักรพรรดิอู่ครับเชื่อว่าคนหน้ายาวเท่ากับอายุยืนและคำว่าหน้ากับบะหมี่ออกเสียงเมี่ยนเหมือนกันดังนั้นบะหมี่อายุยืนเส้นต้องยาว พระพุทธศาสนาครับนำบะหมี่เดินทางต่อไปยังญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี โดยเฉพาะพระอินเดียนะฮะท่านหนึ่งนะครับมีการแนะนำเทคนิคนะครับราเมนนะฮะซึ่งราเมนเนี่ยก็คือ L A M E N นะฮะต่อมากลายเป็นคำว่าราเมนนะพาสต้าไม่ได้ดังเพราะอิตาลีครับแต่ว่ามันดังเพราะว่านักท่องเที่ยวศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นั้นชนชั้นสูงยุโรปนิยมเดินทางไปเที่ยวที่อิตาลีครับเรียกว่า The Grand Tour วัยรุ่นที่กลับไปก็ติดใจพาสต้าครับแต่งตัวชีวิตหรูหราอะไรต่างๆเนี่ยฮะถูกเรียกว่ามักกะโรนีและในช่วงเดียวกันครับคำว่า noodle จากภาษาเยอรมัน Nudel ก็ได้กลายเป็นคำสากลของโลกทีนี้ในยุคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปล่ะเป็นยังไงบ้างหลังสงครามโลกครับโลกไม่ได้ต้องการอาหารที่อร่อยที่สุดแต่ก็ต้องการอาหารที่เร็วที่สุดนะครับชายคนหนึ่งชื่อว่าโมโมฟุกุอันโดะครับเขาเรียกว่าชีวิตเขาย่ำแย่มากเลยทีเดียวครับแล้วก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ในชีวิตของเขาในโรงนาเล็กๆในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครับเขาค้นพบว่าการทอดเส้นด้วยความร้อนสูงทำให้บะหมี่แห้งและคืนรูปได้ในสามนาทีและในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากที่เห็นชาวอเมริกันหักบะหมี่ใส่ถ้วยกาแฟเขาก็ได้สร้างคัพนูโดลส์นะฮะซึ่งเป็นอาหารที่เปลี่ยนโลกเลยทีเดียวดังนั้นครับจากที่ราบสูงทิเบตสู่ชามราเมนจากคาราวานทะเลทรายสู่บะหมี่บนโต๊ะนะฮะที่เรารับประทานกันอย่างง่ายๆบะหมี่ถ้วยนะครับเรื่องราวของเส้นก็คือเรื่องราวของมนุษย์การปรับตัวการเดินทางและความคิดสร้างสรรค์และสุดท้ายอยากจะฝากประโยคนี้ไว้ครับบะหมี่คือแพลตฟอร์มแห่งความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เพราะไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับบะหมี่ก็สามารถที่จะเล่าเรื่องราวของคนที่นั่นได้เสมอจึงนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับมีความสุขกันมากๆแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณสวัสดีครับ